เมื่อใบเปิดโปรเดินทะลุสิ่งของได้ <laughs> อ๋อทุกคนดูหัวมุดทะลุกำแพงไปแล้ว นี่ขนาดยังไม่ได้ไล่มนนะเนี่ย ว้าว <laughs> นี่ไงมาอยู่ข้างนอกแล้ว ว้าว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ อโลโฮโมล่า <laughs> ทะลุได้จริงๆด้วย พี่ใบเปิดโปรครับน้อนๆแต่ว่าต้องมีคาถาด้วยนะ ไม่งั้นมันจะทะลุไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยยังไม่ได้ไล่มนเลย เอาใหม่เอาใหม่ทำใหม่ทำใหม่อโลโฮโมล่า เย่มาอยู่ข้างนอกแล้ว ลองอีกหลังกันดีกว่าอโลโฮโมล่าอ้าวอ้าวอ้อมันจะออกนะ ต้องไล่ผิดแน่เลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่อโลโฮโมล่า โอ้ยสงสัยจะใช้กับบ้านนี้ไม่ได้ ไม่ไม่กลับไปที่เก่า โอ้ยยังไม่ทันไล่มนเลย <laughs> อโลโฮมเอ้ยออกมาตั้งครึ่งตัวนายดูว้าเป็นไงโปทะลุ <laughs> อย่างนี้ต้องเต้นโชว์อ๋ออ๋ออ๋อใครยิงโอ้โอ้นนบอดเออทุกคนไปโดนบอดยิงตาย